ดังนั้นใช้ชีวิตอย่าประมาทเด้อท่านพระท่านโยม ดังก็เอาความดังต่อความดังเอาความดีต่อความดี
น้องมิ่งมงคล
เอาความรวยต่อความรวย เห็นมีหลายคนโยมเอ้ย ที่ให้พระรดน้ำมนต์ให้ พอได้ดิบได้ดีว่าจะซื้อรถเก๋งเก่าๆถวายพระ หนึ่งตัว รถเก๋งห่างๆนะหลวงพ่อ มีของดีหนูจะไปนู่นไปนี่จะได้แฟนชาวต่างชาติ หนูจะซื้อรถถวายหลวงพ่อ พอได้ดิบได้ดีก็ลืมกำพืชเจ้าของ ทิ้งวัดทิ้งหลวงพ่อคนแก่เนาะอยู่ที่บุญเนาะ พอปุ๊บหมดก็มาหาหลวงพ่ออีก มาพร้อมน้ำมูกน้ำตาโยมเอ้ยหลวงพ่อ ขอพึ่งใจบุญอีกครั้งหนึ่งได้บ่ โอ้หลวงพ่อไม่รู้จะเอาคาถาบทไหนมารดน้ำมนต์ให้ <laughs> โอกาสในช่วงที่ดังอย่าลืม อย่าลืมกำพืชนะโยมนะ จำคำของพระครูปลัดมานพเอาไว้ ดังได้มันก็ดับได้เพราะชีวิตโลกของความเป็นจริง เราเกิดมาเพื่อตาย เราพบกันเพื่อพลัดพราก เราดังก็เพื่อรอความดับเท่านั้นเอง ดังนั้นก่อนดับเราก็ทำใจ เนาะความดังมันไม่คงที่ดอกโยมเอ้ย ความดีถูกทน มาแล้วนี่โยมมาซื้อบัตรนะโยมเนอะบัตรใบละร้อย ใบละร้อยลุ้นรางวัลหน้าเวทีหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถามเจ้าหน้าที่คณะกรรมการ ถึงเวียนแล้วไปจับฉลาก รางวัลเช่นจักรยานยนต์ เนาะราคาเกือบ50,000วัวหนึ่งตัว และก็ทองคำเนื้อสองรางวัล ได้รับเกียรติจาก หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุยกับท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่ คุยกับท่านอบต. กับท่านผู้ช่วยเห็นดีเห็นชอบ เราจับรางวัลแบบเปิดเผย ไม่ใช่ซุบซิบเนาะ ซุบซิบกัน มันได้แต่เพื่อนเจ้าของมันก็แม่น ที่ บางหมู่บ้านก็ซื้อแต่ลูกหลานเจ้าของโยมมันไม่ใช่ตัว อาจจะของซื้อแต่หลายใบ มันได้แต่ลูกหลานเจ้าของรางวัลมันได้แต่โยนแต่บ้านเจ้าของ บ้านอื่นไม่โอน อันนี้ไม่มีนี่ FC หมอลำนอพระครูเจ้าคณะตำบลบัวนอ
เพิ่นเห็นคนงามเพิ่นเลยบ่หนี
นี่วันนี้เจ้าของโรงทานนะโยม นี่ท่านหลวงพ่อ นะ องค์ใหญ่ๆนะโยมนะ นี่ท่านมีโชคลาภเลี้ยง หมอลำเด้อสาธุด้วยกันเด้อหมอลำ ของหลวงพ่อจากอำเภอประโคนชัย
จ้าคุณแม่หน่อย
นี่มา2 วันเต็มๆอร่อยจริงๆโยม
สวัสดีจ้า
อาตมาฉันแล้วเมื่อวาน ยิ่งทำกับพูดนะแซ่บแซ่บไม่ใช่อร่อยเฉยๆมันควรจะรัก
น่ารักน่ารัก
พูดจะรัก
อันนี้ผู้หญิงคือผู้ชายนี่
จริงๆ โอ้นี่หลวงพ่ออยู่วัดไหนเนาะลูกพ่อค้าหรือเปล่า
ผู้ชายบ่
สุดยอด นี่แม่พ่อค้าแม่ขายจองบัตรซื้อบัตรการกุศลเพื่อ รวบรวมปัจจัยเป็นทุนในการดำเนินก่อสร้างการก่อสร้างโบสถ์
น่ารักจังเลยอ่ะสองน้อย
ข้างหลังโยมนะ โบสถ์งบประมาณ28 ล้าน เหลืออีกเกือบครึ่ง นะครับ นะ ฝากผู้ใหญ่บ้านเราเนอะถ้าบวชไม่เสร็จจะไป กรรมการทั้งหลาย ต้องรับผิดชอบ ต้องมีสัญญาต่อกันใครตายก่อนใครเป็นผี และใครตายก่อนสาปแช่งให้เป็นผีเลย อย่าตายก่อนเด้อ นะปีหน้า ไม่แน่เดี๋ยววันนี้อาจจะติดต่อหมอลำต่อปีหน้าเลยก็ได้
มิ่งมงคลผู้ชาย
เอามาแล้วเจ้าคณะตำบลหนองบอน พระสมุอธิพล เจ้าวาดวัด พุทธทอง อำเภอประโคนชัย นี่คุณนายมาจากที่ใดของเมืองไทยเนาะ นะพบว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์ <laughs> กี่ใบเนาะท่านนน เนาะ ถ้าพร้อมก็ไม่ช่วยใช้เสียงเด้อท่าน ในจารย์ศักดาไปไหนเมื่อกี้ นะไม่ถ้าไม่มาก็จะพูดไปจนถึงกำลังแสดงเลยนะ เนาะเรื่อยๆนะ
แม่ลิ้นถ่ายกับแม่ ถ่ายกับแม่
ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกกำลังใจ โอ้บอลำไม่ใช่ธรรมดาช้างยังมาชมนะนี่ที่ไหนนะ กลางเวทีเมื่อวานบอกช้างไม่มี วันนี้ช้างต้องสามเชือก มาชมเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะมาซื้อบัตรเด้อฉลากเด้อ นะมันไม่แน่โยม เขาบอกว่าแข่งรถแข่งเรือแข่งกันได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ อาจจะเป็นโยมก็ได้เมตตา ใจดีเศรษฐีใจบุญไม่ได้ไม่ต้องไปเสียใจโยม ถือว่าเราได้ต่อทุนให้กับชีวิต มาทำบุญต่อมาก่อบุญเพิ่มมาเสริมบุญใหม่ โบราณท่านกล่าวเอาไว้ ทำบุญด้วยเงินเงินจะไม่ขาดกระเป๋า ทำบุญด้วยข้าว ข้าวจะไม่ขาดหม้อ เนาะ ทำบุญด้วยทอง ทองจะไม่ขาดคอ ถ้าอยากสวยอยากหล่อต้องต่อยอดบุญ เห็นไหมนี่โอ้ช้างน่ารักจังเลย โอ้ สุดยอดนะขอบคุณเด้อ เจ้าของช้าง พาช้างให้คนชื่นชมบุญบารมี ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง เพราะช้างเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์คชศาสตร์บ้านปากกลางโยม นี่เห็นไหมนี่ ทำไมน่ารักจริงๆเนาะ แต่มาไม่ค่อยเห็นช้างโยม ต้องอยู่แต่โน้นติดชายแดน เพราะเห็นช้างแต่ละครั้งมันตื่นตาตื่นใจอย่างเราบอกไม่ถูกเนาะ น่ารัก สาธุ น้องอะไรนะ ทักษิณายสวัสดีครับ มิ่งมงคลสวัสดีครับ ไว้เจริญนะโยมเด้
FC นายแม่
อ โอ้ FC ทำไมเยอะแท้
มาขอถ่ายรูป
ต้องอุ้มบุญช้างอุ้มบุญเนาะตามเชือกโอ้ดีใจ วันอนุโมทนาเด้อมีการงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลในการงานก้าวหน้าการค้ารุ่งโรจน์ ให้มีอนาคตที่สดใส3 ทุ่มเศษ จับฉลากไม่อยู่มีเวลามาจองฉลากนี่ เจ้าคณะตำบลหนองบอน
ผู้ไทยหันหลังใส่เวที
เจ้าวาดวัดพินทอง
ใช่
อำเภอประโคนชัย
หันหลังนี่จะได้เวทีด้วย
เมื่อวานก็นำโรงทานก๋วยเตี๋ยวไก่
เออ
ไก่ซานี่เดี๋ยวโอ้ไก่โอ้
จะได้เวทีไง
อารมณ์ทานมีอะไรบ้าง ขอ
พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวลําเพลินแม่สุภาพสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อนุเคราะห์ รายชื่อหน่อยเนอะเจ้าภาพโรงทาน นะครับจับจอง